ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ผมชื่อฟ้าใส
ฟ้าใส
หนูชื่อวานิดาค่ะ
วานิดาโอ้โหชื่อเพราะทั้งคู่เลย
เอาตอนแรกก็
อ่าตอนนี้เราได้ที่กางเต็นท์นะครับ นี่ของชาวบ้านนะครับไม่ใช่ของรีสอร์ทนะครับของชาวบ้านก็ คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม นะครับก็ จุดนี้เป็นของชาวบ้านนะครับเพื่อนๆมาก็อุดหนุนได้นะครับ อันนี้ของรีสอร์ทนะครับ เราจะกางเต็นท์กันตรงนี้วันนี้ นี่นะครับเป็นจุดกางเต็นท์ของเรานะครับ นี่ครับของชาวบ้านนะครับบริการกางเต็นท์นะครับ ก็ ถ้าเป็นเต็นท์ของเขานี่ก็ อยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับก็ค่อนข้างแพงนะครับแต่ว่าถ้าเต็นท์มาเองก็ คิดเป็นหัวนะครับคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม สถานที่ก็ จอดรถได้ สบายนะครับ แล้วก็เรามานอนตรงนี้นะครับได้บรรยากาศรีสอร์ทนะครับเดี๋ยวกลางคืนมานี้ รีสอร์ทอื่นเขาจะเปิดไฟสวยงามนะครับแล้วเราก็จะได้บรรยากาศนั้น นะครับ ที่กางเต็นท์ของชาวบ้านนะครับก็จะอยู่ ตรงข้ามนี้นะ ตรงข้ามร้านค้าชุมชนนะครับ นี่ครับ ร้านค้าชุมชนพ่ออินตานะครับผลไม้ผักสด ของชาวเขานะครับเครื่องดื่มอาหารห้องน้ำเนี่ยครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลย ถ้าเพื่อนๆมาก็มาอุดหนุนชาวบ้านกันบ้าง เนาะ นี่นี่นี่มาอุดหนุนชาวบ้านกัน เด็กน้อยสองคนนี้ เนาะ นี่นะครับก็ร้านค้านี้ก็เป็นเจ้าของเต็นท์เนาะ เป็นเจ้าของลานกางเต็นท์ของเรา นะครับเพื่อนๆมาก็ มาอุดหนุนได้นะ จะได้ feel ของรีสอร์ทต่างๆนะครับ นี่นะครับ เราจะได้ feel รีสอร์ทมากมายครับถ้าเราไปกางที่รีสอร์ทนะครับเราก็ จะไม่เห็น feel ที่สุดยอดนะครับ
คนก็สองร้อย
นี่นะครับเป็นสองร้อยเนาะ
คนเดียวทับกันสอง
<laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะครับก็มาอุดหนุนชาวบ้านได้นะครับก็ เพื่อนๆก็ บางคนก็อยากจะไปที่หรูๆก็รีสอร์ทนะครับแต่ว่า
เอาสามสิบบาท
สามสิบบาทนะคะเนี่ย
นี่อันนี้สามสิบบาทเอง
เอาไปอยู่ได้นานๆนะ
อืมใช่ค่ะอยู่ได้นานนะเนี่ย
อืม ใช่
อันนี้คือดอกไม้สดๆแต่ว่า เออ
จะแห้งอย่างนี้มันก็จะสวยเหมือนเดิม
ดอกไม้สด
ไม่เอาเอา เอาตัวก้านมาจากก้านจะ
อืม
เหี่ยวจะยังเหลือดอกแต่ว่าดอกจะ แต่ว่าคือเอามาเสี่ยงไม้อย่างนี้ก็ไปอยู่ได้นาน
ได้นาน
อืม นี่ครับสามสิบบาทเองครับอยู่ได้นานด้วย ของชาวบ้านครับ ก็มีของขายเนาะ
บัวหิมะ
บัวหิมะแล้วก็
บัวหิมะนี่โรคความดันเบาหวานได้นะ
แคแครอทอะไรนะ กะว่าแครอทอะไรนะ
แครอทเบบี้
เออแครอท baby นี
บ้านเรากินไม่ได้ค่ะอย่างนี้บ้านเรากินแครอทใหญ่
่ เออ นี่แครอท baby นี่บัวหิมะก็ถูกครับโลละยี่สิบห้าบาทเอง นี่ นี่ครับมัน
เอามาลองได้
นี่มันนะครับ
โรคเบาหวานความดันได้นะ
อืม นี่ครับ ก็มา อุดหนุนชาวบ้านครับ ตรงนี้ครับ อุดหนุนชาวบ้านครับผม แหมมีใจดีให้ชิมอีก
ให้ชิมให้ชิมเหรอ
<coughs> นี่บัวหิมะนะครับให้ชิมด้วย แหมสุดยอดครับ อยากให้มาอุดหนุนชาวบ้านครับเพราะว่ารีสอร์ทเขาก็รวยไปแล้วนะครับผมก็ ถ้าเรามีโอกาสมาที่ภูทับเบิกนี้นะครับก็มาได้นะครับ ก็อยู่ ตรงข้ามตลาดเลยเนาะ ตลาด
ไม่ใช่ตลาดไม่เป็นอะไรนะร้านอาหาร
ก็ เป็นเป็นร้านค้าชุมชนนะครับของพ่ออินตานะครับผมนี่ กำลังสร้างใหม่นะครับ นี่กำลังสร้างใหม่ตรงข้ามกันเลยครับผมมาเลย หนึ่งร้อยบาทนะครับต่อคนนะครับก็เพื่อนๆมาอุดหนุนได้ นี่แหละติดต่อเจ้าของ พื้นที่ได้ที่ร้านค้าแห่งนี้นะครับนี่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  หน้าตาสวยเลย นะครับมีลูกชายกับลูกสาวเนาะน่ารักเลยสองคนเต้นโชว์ให้เราดูด้วย นี่นะครับบัวหิมะนะครับ นี่ขอชิมกับแม่ค้า แม่ค้าให้ชิมเลยไม่ต้องขอให้ชิมเองเนี่ยครับ
ชิมได้
อืม เย็นครับ เขาบอกว่าอากาศเย็นมันก็เย็นไม่ได้แค่เย็นครับ หวานเย็นเลยครับ นี่ครับช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นมาแล้ว ก็ บรรยากาศรีสอร์ทนะครับข้างบน
ขอแว่นหน่อยได้ไหม
อะไรอีกเอาไปเลย
ขอแว่นหน่อยได้ไหม
นี่นะครับก็
ถ่ายไม่สวย
ก็บรรยากาศรีสอร์ทช่วงเย็นนะครับช่วงกลางคืนเราก็จะมาดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง
จะถ่ายรูปจะอะไรคะ ผักผักหรือว่าผักหมก
อันนี้เป็นที่พักกางเต็นท์นะครับของ อ่าเป็นของชาวบ้านหรือว่าเป็นยังไงครับ เป็นของอ่ารีสอร์ทเนาะ โอ้ของชาวบ้าน
ของเพลินกรุง
เออเพลินกรุง
ลานกางเต็นท์เพลินกรุง
เพลินกรุงนะครับก็มาได้นะครับก็ราคาก็ มีราคาประมาณไหนบ้างครับ
หกร้อยบาทครับเต็นท์น้อย
หกร้อยบาทเนาะถ้าถ้ามีเต็นท์มาเองได้ไหม ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบบาทถึงสองร้อย
ต่อคน ครับ นี่ครับมาได้นะครับบรรยากาศดีครับมีสวน นี่ครับผัก นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับนี่ตรงนี้ มาเลยมาเลยเพื่อนๆมาเลย นี่นะครับเหมาะมากเลย นี่ครับก็จะเด็ดใบสตรอเบอรี่ออกนะครับถ้าไม่เด็ดมันจะไม่เกิดลูกหรอครับ
เกิดค่ะแต่ลูกไม่สวย
อ๋อลูกไม่สวย
ใช่
อืม
คือ สารอาหารที่เราให้ไปเนี่ย คือมันจะไปเลี้ยงใบแล้วก็ไหลหมด
อ๋อไหลไหลแล้วก็ต้องเด็ดด้วยใช่ไหม
เด็ดค่ะ <laughs> ถ้าไม่เด็ดก็ลูกจะไม่สวย
อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ย
เพราะว่าอ่าปีนี้ไม่ได้ทำเป็นเคมีแล้วก็ไม่มีสารค่ะพี่
อ๋อ
เราทำอ่าเป็น อ่าชีวภาพเป็น จี เอ พี ปลอดสารค่ะ
ครับ
ก็เลย สารอาหารที่เราให้ไปก็ไม่ค่อยเพียงพอเพราะตัวเคมีนะคะ
เนาะ ครับ อ๋ออันนี้ถ้าเกิดถ้ามันเกิดมีลูกแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวมาเก็บเลยใช่ไหมครับ
เก็บค่ะ เก็บแล้วก็เอ่อบางทีเขาก็ชิมในสวนได้เลยค่ะเพราะว่าปลอดภัยอยู่แล้วค่ะพี่
อ๋อ ครับ
ถ้าเราจะฉีดไปเนี่ยคือเราต้องฉีดอ่ะพวกชีวภาพพวกไตรโคเดอร์มา
อืมครับก็คือเชื้อราครับ
ใช่ ค่ะเชื้อรา
ก็คือให้นักท่องเที่ยวมาเก็บแล้วก็ชิมไปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปไปชั่งกิโลไหมแล้วก็ไปชั่งใช่ไหม
เพราะว่า ชั่งกิโลค่ะขีดละสี่สิบบาท
ขีดละสี่สิบบาทอ่ะ
แต่ว่าสวนอื่นก็ห้าสิบหกสิบนะ
อืม
สวนเราถูก
เนาะถูกเนาะ
เพราะว่าเป็น
นี่
จี เอ พี ด้วยนี่คือขึ้นชื่อว่า
ครับ
จี พี ก็คือถูกแล้วค่ะพี่
ใช่ใช่
อืมถูกแล้วค่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆมาเลยนี่ ตรงนี้เลย
<laughs> ถ้าเปิดมีสวนเดียวนะคะ
โอ้ทับเบิกนี้นะครับมีส่วนนี้เลยนะครับมาเลยเพื่อน
สตรอเบอรี่พงลีอะค่ะ
ๆอ๋อ
สามารถติดตามแล้วก็มาได้เลย
นี่นะครับสวนสตรอเบอรี่พงลีนะครับ ได้มาตรฐาน จี เอ พี ด้วยนะครับของภูทับเบิกนะครับ นี่นะครับ ใกล้จะพร้อมบริการแล้ว อันนี้อันนี้พร้อมบริการเลยยังครับนี่
โอ้ยพี่ ลูกค้าเก็บเกลี้ยงเลย
โอ้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ วันนี้หนูก็เลยปิดสวน วันนี้วันพรุ่งนี้ต้องปิดสวนสองวัน
โอ้เพื่อรอให้มันแก่
ใช่ ไม่พอลูกค้าเก็บเลยค่ะ ดูซิไม่มีลูกเลย
เนาะ สุดยอดมากครับ
ถ้าขึ้นว่า จี เอ พี ด้วยนี่คือลูกค้าคนไหนถ้า
เนาะ ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันชิมได้เลย
ใช่ชิมได้ แล้วก็ถ้าบางสวนไปเขาไม่ให้ชิมในแปลงถ้าเห็นชิมอะไรเนี่ยคือเขาจะปรับเลยนะ
เออ อืม
แต่ว่าคือสวนเราเนี่ยคือปลอดภัย เราอยากให้ลูกค้ามีความสุข
ครับ
ค่ะ ถ้ายิ่งเด็กๆก็เราจะให้ชิมเลย
เนาะ เนาะเพราะว่า
เด็กเขามีความสุข
เพราะเห็นเขาทำสตรอเบอรี่นี่ใช้ยาเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ แต่ว่าปีนี้ไม่มียาค่ะไม่ต้องห่วงเลย
เออ สบายเลยปีนี้ใครจะมาชิมในสวนเนาะ
ใช่ ค่ะ เชิญมาได้เลย
นี่ครับ
อ่ามีที่ไร่อ่าสตรอเบอรี่พงลีอย่างเดียวนะคะ
นี่ครับ พงลีนะครับก็มี แห่งเดียว ในภูทับเบิกเนาะ ได้มาตรฐาน จี เอ พี นะครับก็สามารถ มาชิมในสวนได้ นี่ครับจุดกางเต็นท์ของเราได้บรรยากาศที่ดีมากนะครับ ลองดูลองดู คืนนี้บรรยากาศจะเป็นยังไง รับรองหนาวแน่ครับผม เนี่ยเต็นท์ต้องเอาเชือกมัดไว้นะครับไม่งั้นก็ปลิวนะครับ
มาเอาอีพี เออาสิพาไปตายยมพูดดี วันนี้ เกือบตายมาเอาอีพี เออาสิพาไปตายยมบอกนี้
นะ เด็กๆจะตกแต่งทางขึ้นให้เรานะครับอย่างสวย
ฮันนีมูนนะคะ
เออเหอฮันนีมูนเลยใช่ไหม นี่นี่นี่ตกแต่งให้เลย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะสวยสวยสวย อ่ะ
จ้าจะลองขี่รถไปดู
นี่นี่นี่เข้าจังหวะยังนี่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  นี่เอาผอมก็คราวนี้แล้วนะ ผอมก็คราวนี้แล้วเนี่ยเออ อะไรเนี่ย สิบสองตัว นี่ ทำอะไรอ่ะ
เผาเผามัน
ไฟแรงไปหรือเปล่า
เผาไฟ
ทำ
รีบไงหิวไง
ทำน้องวนิดาสิ
ไฟแรงไหม
ไฟแรงใช่ไหมเนี่ย
แรงค่ะ
แรงเอาออกไม่ได้ไม่ได้แหมต้องถามเจ้าถิ่นด้วย
เดี๋ยวรอ ต้องรอก่อน
อ่านี่นะครับก็พร้อมแล้วนะครับนี่น้องวนิดานะ
หน้าเนี่ยแหละขอวิดีโอเหรอเนี่ย
นี่ วิดีโอนะ
คิดว่าถ่ายรูป
น้องวนิดานะบอกว่าไฟพร้อมแล้วนี่ นี่เลย
มีสองหน้า
เอาแบบมันว่านอะไรเหรอนี่หนาวหนาวหนาว
เราหน้าไฟแบบว่า
นี
เรามาดูวิถี
่ แบบ
ของ
แบบนี้เลยนะครับเรา รีสอร์ท ของเรานะครับกลางดงรีสอร์ทนะครับที่พักของเรา นี่ครับก็เพื่อนๆมาก็มาอุดหนุนน้องๆได้นะครับ ที่นี่นะครับ กางเต็นท์ถูกกว่าเพื่อนนะครับถูกถูกกว่าที่อื่น
กันเองมากเลย ถูกแล้วก็กันเองมากเลยค่ะ
กันเองมากเลยนี่
มีมันเผาให้กินด้วยเนี่ย
มีมันเผาด้วยนี่นี่นี่
มีบัวหิมะขายด้วยบัวหิมะขายถูกนะคะ
ไหนไหนบัวหิมะ
มีบัวหิมะนี่ขายถูกนะคะ
ถูกมาก
โลละยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเองเหรอ
ทุกที่สามโลร้อยนะคะเนี่ย
โอ้
ให้เกินโลด้วยนะ
เกินโลด้วยอีกนี่ น้องวนิดาคนสวยนะครับ
ขายถูกด้วย
สาวน้อยอยู่ป ห้าแล้วนะ ใช่ไหม พูดได้กี่ภาษา สองภาษาภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเหรอ ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาม้งกับภาษาไทย
ลองลองพูดคำว่าสวัสดีสิ
อ่าสวัสดีสิ
น้อยลง
อืม
อะไรนะ
น้อยลง
ยอจง
นอ
เอ่อ อ่าอันนี้น้องฟ้าใสน้องฟ้าใสก็ ลองพูดสวัสดีพูดได้ไหมน้องฟ้าใส
น้อยลง
อ้าวทำไมพูดเหมือนกันเลยอ่ะ
ภาษาเดียวกันไง
<laughs> ภาษาเดียวกันเหรอ อ๋อ
เราจะพูดคำว่าพูดคำว่าอะไรดี
<laughs> ฮะ เชิญมากางเต็นท์ ที่ลานกางเต็นท์ของเราสิ
พูดได้ไหม เชิญมานอนที่เนี่ย
มากางเต็นท์ มากางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ของเรานะคะ
ภาษามงอ่ะ
เราภาษามงได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้เนาะ
ไม่ค่อยได้นะมันยาวไปใช่ไหมมันยากใช่ไหม
มันยาวไป
ใช่
โอเค เนี่ย
ถ้ามากินมันด้วยกันล่ะ
กินมันเผา
มากินมันเผาไง
นอโอเค
ไหนพูดตรงนี้เลยพูดว่าไงนะ
อะไรนะ
นอโอเค
อะไรนะ
นอโอเค
นัว นัวอาเก
นอโอเค
โน
โนอัวเก
โนอาเก
อืม
ใช่ไหม
มากินมันเผา
ใช่ไหม นัว โนโนหรือนัว
นอ นอ
โน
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 เอ๊ะถ้าสามฉบับนี้ก็ไม่ใช่ไหม
<laughs> โน
<laughs> นัวหรือโน
อันนี้ สรุปแล้วเราโง่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> สรุปแล้วเราโง่หรือเปล่าเนี่ยน้องมันฉลาดกว่าเราเนี่ย
สงสัยจะเป็นเราละ ซึ่งเรือสองเอาเลย
ไหน เอ้าทำไมสีเหลืองอ่ะเอ้าทำไม
อันนี้มันมีมันไข่แต่มันมีมันม่วง
ทำไมอันหนึ่งสี ใส่ม่วงๆอ่ะ ทำไมคนละสีอ่ะ
มันม่วงมันไข่
เหรอ รสชาติเหมือนกันไหม
หวานไหม เหรอไม่เหมือนกันนะอร่อยกว่ากัน
ไม่เหมือนกันเหรอ
อันนี้อร่อยกว่า
เหรอจริงอ่ะ รู้ได้ไง
ลองทั้งสอง
ลองทั้งสองแล้วอ๋อ
เหรอลองสองสีแล้ว อย่างนี้เราต้องลองสีอะไรเธอ
เอาลอง
ไหนเอามาดิ
อ่ะสีที่อร่อยที่สุดแล้วกัน
โอ้โห สีอะไรที่สุดนะ นี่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 
ลองดูสิ อันนี้แหละอร่อยที่สุด
อ่ะลองดู
อืม
อร่อยไหม ขอชิมไหม
หวานหวาน มันไม่ได้หวานนะ
อืม หวานหวาน แซ่บไป แซ่บแซ่บ
หนาวหนาว
นี่ครับสีที่อร่อยที่สุดนะครับสีนี้ อร่อยกว่าสีเหลืองอีกใช่ไหมใช่ไหมวนิดา เออ
เหลืองไม่สีเหลืองนะลองชิมดู
ฟ้าใสเป็นไงอร่อยไหม ไหนลองกินสีเหลืองดิ บอกให้หน่อยสิ เดี๋ยวกินทั้งเปลือกก็เป็นชาโคอีก
ไม่เป็นไรหรอก ชาโคไปเถอะ มันอร่อยที่เปลือกนะ
ใช่ไหม
ใช่
เปลือกแล้วอร่อยอันนี้อันนี้สีเหลือง ไม่ค่อยหวานนะเนาะ ใช่ไหม อ่าเอาแล้วกัน
ม่วงหวานกว่า
ลองชิมมั่ง
เอาไว้แล้ว
หวานนะหวานกว่า เนี่ย
ไม่ไก่เอาแล้ว
ไม่
แล้ว
อ๋อไม่ไก่เขาเข้าเองอ๋ออย่างนี้อืม แล้วลูกเข้า
แล้วใครก็จะเลยนะ
นี่เลยบรรยากาศดี
บรรยากาศดี
นั่งรอบกองไฟเลย
อุ้ยคนอื่นไม่มีนะนี่กองไฟของเราเนี่ย
ห้าคน ใช่ใช่
คนอื่นไม่มีนะนี่ มีเราคนเดียว
ถ้าเขาอยู่รีสอร์ทนี้เขาสู้เราไม่ได้นะเนี่ย
คือคนคนอื่นเขาก็มีค่ะแต่ว่าต้องต้องซื้อ
ใช่ไหม
ต้องซื้อ
อ๋อต้องซื้อ
ค่ะ ซื้อเออ
ซื้อถ่านซื้อ
ซื้อค่ะ
เนาะ
มาเข้าเตา
อ
ค่ะ
เราจะมีเตาให้เช่าอยู่
ืม
น้ำ
น้ำเดือด
อ๋อ
เดือดแล้วนะ
แล้ว
น้ำเดือดแล้วนะกาลาโต้เดือดแล้ว
ต้มแล้ว เอามาม่ามาต้ม รสอะไรเอารสอะไรพี่
อืม
เอารสอะไร
เอามาเลย
ต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำ หนูจะกินรสอะไรก็เอามา
อ่าหนูกินรสอะไร
พี่นุ่นกับพี่เอาต้มยำ
ไปเลือกเอาเลยไป
อยู่
ไปเอาเลย
ไป
เดี๋ยวพี่นุ่นจ่ายตังค์เอง
พี่เอาอะไรก็ไปเอามา
เอามา เอามาให้แม่ด้วยไปให้แม่ด้วยนะ
พี่เอาต้มยำมา
วันนี้กินอาหารญี่ปุ่นอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่ คนละ คนละถ้วยละถ้วยเนาะ คนละถ้วยอ่า
เนาะ
นี่เลยนี่เลย
เอาพี่ใส่เครื่องก่อนไหม
นี่เลย
มีไข่ด้วยนะคะ
มีไข่ด้วยไข่ต้ม
ใส่ไข่ด้วย
ไข่ต้มด้วย
นี่ก็ใส่น้ำ
นี่ครับก็บรรยากาศอย่างนี้นะครับ บรรยากาศดีมาก ตรงนี้ อ่ะดูบรรยากาศด้านหลังเราแล้วกันเป็นยังไง นี่บรรยากาศด้านหลัง
เรื่องหลังแล้วโอ้โหใช่ไหมคะ
อ่าอันนี้ด้านหลังแล้วนะครับ อันนี้บรรยากาศด้านหน้าเรา
อ่าเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
นี่ มีความสุขกว่าอีกครับมีความสุขมากนี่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  เรากินนี่เราได้กินนะ
อันนี้ข้าวเหนียว
อ่ะ อร่อยไหมฟ้าใส
ข้าวเหนียวไทย อะไรไหม
วนิดาเป็นไง <laughs> ดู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  เออ อ่ะนี่เธอกิน อันนี้ข้าวเหนียวไทย
ข้าวเหนียวไทยค่ะ
ข้าวเหนียวมง ข้าวเหนียวมงนะ
ข้าวเหนียวหมูเป็นจะเป็นเม็ดกลมๆอืมเม็ดใหญ่ๆแล้วก็นุ่มอยู่นะคะนุ่มอยู่
นี่นะ อืมเม็ดใหญ่ๆใช่ไหม นุ่มใช่ไหม นี่ครับ
เผ็ดใช่ไหม
ดูดูดู อือหือ นี่ อ่ะอ่ะกินโชว์หน่อยสิ อ่ะนี่โอ้โห โอ้โห อร่อยอร่อย นะพี่กินกิน รสด้วย
มีลูกกี่คน
คนเดียวค่ะ โตละ
เราคนเดียวเหรอ
นี่ บรรยากาศ สุดยอด นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะครับด้านหลัง